งงกันทั้งจังหวัด ย้อนฟังน้องอิงฟ้า ตอบคำถามบนเวที ต้องบอกเลยว่าจากประเด็นดราม่าหนูน้อยกล้วยไข่เมืองกำแพง เวทีการประกวดชื่อดังของจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ณ เวทีกลางงานสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง หลังผลการตัดสินน้องอิงฟ้า พลาดรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ทำให้แม่ตัดสินใจเดินขึ้นเวที ถอดรางวัลคืนและจูงมือลูกกลับบ้าน ต่อมาแม่ของน้องอิงฟ้าได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า วันนี้อิงฟ้าได้ที่ 2 ค่ะ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆ เราเดินสายประกวดมาร่วม 40 เวที ไม่เคยเจอแบบนี้จริงๆ ขอดูคะแนนที่เป็นลายมือกรรมการก็ไม่ให้ดู ทำเสียงดังใส่เรา และผู้ปกครองทุกคนที่ขอดูคะแนน สงสารลูกจับใจ น้องซ้อมตอบคำถามหนักมาก ซ้อมเดินหนักมาก และวันนี้น้องทำสุดยอด พร้อมทุกอย่าง เสื้อผ้า หน้าผม บุคลิกภาพ ตอบคำถามสนั่น แล้วทำกับลูกแม่ได้อย่างไง เขาไม่นึกถึงจิตใจเด็กเลยหรอว่ามาประกวด เขาเตรียมตัวมากันขนาดไหน เพราะวันนี้ไม่ใช่แค่อิงฟ้าที่โดนค่ะ โดนกันทั่วหน้า ไม่ให้ดูคะแนนสักรอบ ตอนจับเบอร์รายงานตัว บอกกติกาเด็กว่า บังคับผมฟาร่าเท่านั้น แล้วนี่คืออะไร เนี่ยนะหรอความโปร่งใส แม่บอกเลยแม่ไม่ยอม พรุ่งนี้เตรียมตัวขึ้นพบท่านแน่นอน และศูนย์ดำรงธรรมเจอกัน เราเรียกร้องในสิทธิ์ของเรา เราปกป้องลูกเราไม่ผิด แม่บอกเลย เมื่อคืนพลาดอย่างเดียว ที่ไม่คว้าไมค์ที่พิธีกรมากล่าวสุนทรพจน์ในงานสักนิด สาบานเลยว่า ตั้งแต่เอาลูกประกวดมาไม่เคยเจอแบบนี้ แม่ขอดูคะแนนก่อนจะขึ้นไปเอาลูกลงมานะ พอเอาลงมาถึงยอมเอาใบรวมคะแนนจากคอมพิวเตอร์มาให้ดูนะคะ ขอดูใบคะแนนดิบก็ไม่ให้ และแม่ก็ไม่เคยไม่ยอมรับผลการตัดสินแบบนี้ แต่รอบนี้ทำใจยอมรับผลไม่ได้จริงๆ พร้อมทั้งได้โพสต์ภาพรูปภาพการประกวดและคลิปขณะน้องอิงฟ้าตอบคำถามบนเวทีระบุว่า ตำนานคนงงทั้งจังหวัด เพราะลูกเสียใจหนักมาก เขาได้แต่ถามแม่ว่าหนูพลาดตรงไหน เดี๋ยวจะเข้าไปที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ เพราะเราไม่ได้คำตอบที่โปร่งใส อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์โพสต์นี้ ซึ่งมีคลิปตอบคำถามของน้องอิงฟ้าที่ลง และอยากให้พี่เลี้ยงหรือผู้จัดงานประกวดทุกท่าน ที่แม่เคยไปประกวดช่วยดูหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น น้องพลาดตรงไหนช่วยดูหน่อย 1. เราขอดูคะแนนดิบที่เป็นลายมือกรรมการเขียนก็ไม่ให้เราดู ท่านทำโวยวายสั่งลูกน้องเก็บของ ให้ดูแต่กระดาษที่ผ่านคอมพิวเตอร์มาแล้ว 2. ตอนวันจับเบอร์ที่จังหวัด คุณแจ้งกฎเกณฑ์ให้เด็กทุกคนทำผมทรงฟาร่า เด็ก 27 คนทำผมทรงนี้หมด ปล่อยให้คนไม่ทำตามเกณฑ์ขึ้นประกวดได้ไง 3. เกณฑ์การตัดสินคืออะไร ยืนหันหน้าหันหลังคุยกับเพื่อน แต่คะแนนบุคลิกภาพเต็ม ลูกเรายิ้มไม่หุบ หลังตรงนิ่งมาก แต่ได้คะแนนน้อยกว่า 4. ประกาศว่าจะโปร่งใส พอมีผู้ปกครองมากกว่า 8 คนขอดูคะแนน ทำเป็นตะโกนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้าผมไม่จัดแล้ว ขอร้องนะคะ ถ้าทำแบบนี้อย่าทำเลยค่ะ สงสารเด็กๆที่ตั้งใจฝึกฝน 5. ต้องกราบกรรมการในหลายท่านที่ให้คะแนนน้องและรักน้อง คนโห่ทั้งงาน พอประกาศว่าน้องได้ที่2 เพราะว่าเขาเห็นกันทั้งจังหวัดค่ะว่ามันตลก 7. มีการมาย้อนบอกเราว่า พอผลไม่ตรงใจ ก็ให้เราไปจัดประกวดเอง คำคำนี้ฉันควรต้องพูดค่ะ ว่าคุณควรจัดกันเองไปเลย อย่าเอาเด็กคนอื่นมาให้เสียเวลา 8. มาบอกว่าลูกเราตอบคำถามแบบท่องจำ อ้าว เนื้อหาข้อมูลประวัติงานมันก็ต้องเตรียมท่องกันมาไหม แล้วลูกเราตอบคำถามผิดหรอ เรามาประกวดไม่ได้มาเดินเล่นแล้วฟลุก ต้องทำการบ้านมาค่ะ อย่าหาทำกันอีกนะคะ งานดังของจริงค่ะ ต้องขอโทษที่เสียมารยาท และไม่ยอมรับผลการตัดสิน ไม่รับรางวัล ไม่เอาเงิน ไม่เอาของ ดึงลูกลงเวที เพราะรับไม่ได้จริงๆ ตำนานหนูน้อยกล้วยไข่ น่ารักสมวัย สดใส เบิกบานกุ๊กกุ๊ก